สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ จะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ มาจะจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์นะ ของชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เป็นการดูดวงความรักความสัมพันธ์แบบทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะ เพราะฉะนั้นนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง คราวที่แล้วตรงคราวนี้ไม่ตรงก็ อย่าไปซีเรียสนะคะ เพราะว่ามันเป็นการดูดวงแบบกว้างๆนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง บางครั้งเนี่ยเหตุการณ์มันก็จะอาจจะเกิดสลับกันได้เป็น vice versa ระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ เรามาอัปเดตกันนะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ อ่า เราก็จะมาดู เหตุการณ์นะคะ ของชาวกันในช่วงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนนะว่าทางฝั่งของตัวคุณนะคะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะ ขอดูฝั่งของคุณก่อนนะคะ มี Five of Swords นะคะ Ace of Coins Six of Wands นะคะ Reverse นะ Six of Coins หกเหรียญ หกเหรียญนะคะ เมื่อกี้หนึ่งเหรียญ แล้วก็เก้าเหรียญ สองคทา อืม เหตุการณ์นะ มัน อาจจะมีการนะคะ มองแล้วนะ เหมือนระหว่างคุณสองคนนะคะ อาจจะมี พลังงาน ของชาวธาตุดินนะคะ อาจจะเป็นพฤษภกันมังกรตัวคุณเองนะ อ่า แล้วก็ มีชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม นะ อืม ดูเหมือนว่า คุณสองคนนี่อาจจะมีการทะเลาะกันหรือเปล่านะคะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงทีเดียวนะ เออ มันเป็นห้าดาบนะ มันเหมือนกับว่ามีการเถียงกันในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องเงินด้วยหรือเปล่านะคะ มันจะมีการไม่เข้าใจกันหรือมีการเถียงกันนะ ค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรนะ คือความรุนแรงตรงนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับระดับแล้วก็ความสัมพันธ์ของแต่ละ แต่ละคู่นะ บางคู่เนี่ยอาจจะแค่มีแค่ถ้อยคำหรือว่า คำที่ฟังแล้วแบบอาจจะมีหยาบคายบ้างอะไรบ้างนะ บางคู่ก็แค่ บางคู่ก็มีลงไม้ลงมือนะคะ บางคู่ก็อาจจะ ถึงขั้นแบบ รุนแรงนะ เพราะว่าห้าดาบเนี่ยมันก็เป็นไพ่ค่อนข้างจะทะเลาะเบาะแว้งกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความที่มันแบบว่าไม่ค่อยจะซื่อตรงอะนะ ไม่รู้คิดอะไรอยู่นะคะ คือมันเหมือนมีการทะเลาะกัน อาจจะมีการไม่ลงตัวกันในเรื่องของเงินทองด้วยก็ได้ นะคะ ตรงนี้ แล้วเหมือนกับว่า มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ย ชาวกันเนี่ยนะ อาจจะต้องช่วงนี้อยู่ คือเป็นคู่กัน เป็นแฟนกันนะ ตัวอาจจะอยู่ใกล้กันก็ได้ แต่ว่ามันเหมือนจริงๆใจมันอยู่ไกลกันน่ะ คือมันไม่ค่อยจะเข้าใจกันสักเท่าไหร่นะ มันเหมือนกับอยู่ไกลอ่ะ ตัวใกล้แต่ใจมันเหมือนอยู่ไกลกันน่ะ นะ บางคู่อาจจะ อ่า เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนละภาคนะคะ หรืออาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนชาติเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าความรู้สึกมันเหมือนไกล นะคะ เรามองว่าแบบนั้นนะ คือเหมือนกับว่าคุณเองก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวอะ เนี่ย นะ แต่ถามว่าลำบากไหมก็ไม่ได้ลำบากนะ เพราะเราดูแล้วเนี่ยตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีฐานะพอสมควร ถึงไม่มีฐานะก็ไม่ได้ว่าลำบากนะ คุณก็อยู่ของคุณได้สบายๆ คุณเหมือนกับว่ามี มี มีงานมีการมีอะไรทำหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ใจบุญน่ะ ชอบช่วยเหลือคนนะ ชอบช่วยเหลือคน ชอบช่วยเหลือสัตว์ นะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามองว่า คุณเองก็ ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคเหมือนกันนะ คืออาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องมีปัญหากับคู่ หรือว่าแฟนมันก็เลยอาจจะไปทำให้ในเรื่องของการงานเนี่ยมันไม่ค่อยจะเดินสักเท่าไหร่นะคะ คือมันเหมือนความสำเร็จของคุณน่ะมันอยู่ข้างหน้า แต่ว่ามันช้าเพราะว่ามันเหมือนมันมีอุปสรรค เราว่าน่าจะมองว่าเป็นเรื่องของ อ่า การที่คุณอาจจะทะเลาะกันนะ คุณกับเขาเนี่ยอาจจะทำงานด้วยกันก็ได้นะคะ เรามองว่ามีสิทธิ์ที่จะทำงานด้วยกันหรือว่า อ่า เป็นคู่แบบ partner ที่แบบเป็นแฟนกันแล้วก็ทำงานด้วยกันด้วยนะ มันก็เลยทำให้งานคุณอาจจะล่าช้าไปบ้างนะคะ แต่มองว่ามันก็ ความสำเร็จมันมีอยู่นะคะ มันมีอยู่ แต่ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะ คุณเองก็ดูแล้วเหมือนกับว่า เหมือนเอาธรรมะเข้าข่มตัวเองเหมือนกันนะ คือแบบ เออ มันเหมือนกับว่าคิดถึงในแง่ดี ชอบเป็นคนดี ชอบช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็เลยเรามีความคิดว่าคุณก็เลยเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย คุณก็คิดว่าคิดในเรื่องของ อ่า เอาธรรมะเข้ามาคิดด้วยนะคะ ว่า เออ ให้อภัยเขาไปเหอะอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีก็เหมือนกับว่า เออ มองมองข้ามมันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนคนคนนี้มันเหมือนเขาเคยคอยหาเรื่องคุณเหมือนกันนะคะ นะ มันมองแล้วมันเป็นเรื่องแบบนั้น คุณเองก็ อาจจะมี เขาเรียกว่าอาจจะมีโปรเจกต์มีงานอะไรที่อยู่ในโปรเจกต์ที่กำลังต้องทำอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเงินทองก็ได้นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้โปรเจกต์ของคุณเนี่ยช้าไปด้วยนะ เพราะว่ามันมีการที่จะไม่ลงรอยกัน มีการเถียงกัน แล้วก็มีปัญหากันนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขาก็นะ เหมือนจะอยู่ไกลๆนะ ตัวใกล้แต่ว่าเหมือนใจอยู่ไกลนะคะ อาจจะมีปัญหากันในช่วงนี้นะ แต่คุณก็โอเค คุณอยู่ได้นะ คุณค่อนข้างเป็นคนมีจิตใจดีอ่ะ คุณคิดดีอ่ะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวเขาซิว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นยังไงนะคะ ไปดูเขานิดนึงนะ คู่ของคุณหรือว่าคนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยนะคะ เขา เขาเป็นคนยังไงหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเขานะคะ ขอดูหน่อยนะ มันมี judgment นะคะ มี Three of Wands สามคทา Eight of Coins แปดเหรียญ Queen of Swords Queen ดาบนะคะ Ten of Cups สิบถ้วย The Empress อืม คนคนนี้นะ เรามองว่าตอนนี้นะคะ เขาคนนี้เนี่ยมันเหมือนมันมี อาจจะเป็นสามคนหรือเปล่าเนี่ย มันเหมือนมันอาจจะเป็น three party relationship นะ อาจจะมีคนอยู่ คนอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยสามคนด้วยกันนะคะ เรามองว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขาคบมานานแล้ว หรือว่าสร้างความสัมพันธ์กันมานานแล้วนะ อาจจะเป็นแม่ม่ายหรือเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ ที่มีลูก มีลูกติดน่ะ ที่มีเด็กด้วยอ่ะ คือเหมือนคนคนนี้เขาก็ไปช่วยดูอ่ะนะ เรามองว่าคนนี้เขาก็ไปช่วยดูคนคนนี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นแม่ม่ายหรือเป็นพ่อม่ายที่มีลูกติดเนี่ย มันมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ แล้วทีนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า เรามองว่าเขา อืม คนนี้น่าจะอยู่ในความสัมพันธ์อีก มันอาจจะมีเป็นสามคนนะ เรามองนะคะ นะ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะเป็นอดีตของเขาที่ผ่านมาก็ได้นะคะ อันนี้มัน มันแล้วแต่ว่าเหตุการณ์มันแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ แต่เราดูแล้วเนี่ยคนนี้มันเหมือนเป็นคนเก่าหรือว่าเป็นคนที่เขาเนี่ยเคยมีความสัมพันธ์มานานแล้วนะ มันไม่ใช่เพิ่งเริ่มมี แล้วผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้เนี่ยไม่ใช่คนโสดนะคะ เป็นคนที่อาจจะผ่านการแต่งงานมาแล้ว แล้วก็มีลูก มีลูกติดด้วยนะ มีลูกติดหรือว่ากำลังท้องอยู่ด้วยประมาณนี้นะคะ เพราะว่า Queen of Swords เนี่ยมันเป็นแปลว่าอาจจะแปลว่าเป็นแม่ม่ายหรือเป็นคนที่แบบว่าเลิกกับคู่แล้วก็ได้นะคะ มีการหย่าร้างกันนะ เราก็เลยมองว่าอาจจะมีเขาเนี่ยอาจจะมีความผูกพันหรือมีความสัมพันธ์กับคนคนนี้อยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ judgment เนี่ยกำลังจะมาบอกว่าเร็วๆนี้มันอาจจะมี อ่าความจริงอะไรบางอย่างมันอาจจะเปิดเผยหรือเปล่านะหรือว่า เนี่ยมันเป็นคนเก่าของเขาด้วยนะคะมันเป็นคนที่เขาอาจจะเคยรู้จักกันแล้วก็คบกันมาใช้เวลาด้วยกันมานะมันมีแปดเหรียญนะคะทีนี้ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ดีกว่า ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ คุณกับเขาจะอยู่กันไปยังไงหรือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงนะคะ มันมี King of Cups นะคะ Page of Swords Six of Cups King of Swords King of Wands Ace of Wands อืม ดูแล้ว มันเหมือนคุณน่ะเป็นคนที่ค่อนข้างใจดีนะ คุณไม่ได้ไปซีเรียสกับเขาสักเท่าไหร่นะ ดูแล้วคุณก็เหมือนกับมองข้ามๆไปอ่ะคือถ้ายังไม่ได้มีเรื่องหรือมีปัญหาอะไรมาหรือว่า เป็นเรื่องให้คุณเห็นหรือว่าคุณรับรู้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณคุณเห็นจะๆหรือว่าไปจับได้อะไรแบบเนี้ยคุณก็จะปล่อยผ่านอะเรามองว่าแบบเนี้ยมันเหมือนคุณเองอะมี มีความคิดว่า ถ้ามันไม่ออกมาแบบ เจ๋งๆหรือว่าเห็นจะๆอะไรเงี้ยคุณก็เหมือนกับมองข้ามมันไป นะเพราะคุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะเนี่ย King of Cups อะเป็นคนที่ เป็นคนที่คอยอยู่ตรงนั้นตลอดอะเหมือนกับว่า คอยช่วยหรือว่ามีความเห็นอกเห็นใจอะคือมีความคิดที่เป็น positive นะคะคุณอาจจะคิดว่าเออมันอาจจะไม่มีอะไรกันอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันอะไรประมาณแบบเนี้ยนะแล้วคนคนนี้เขาก็อาจจะยังไม่กล้าที่จะแสดงอะไรออกมาให้คุณเห็นชัดๆนะมันก็เลยเหมือนกับว่ามันคาราคาซังมันไม่รู้ว่ามันยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ว่าตกลงมีหรือไม่มีหรือว่าเป็นแค่เพื่อนกันแต่ว่าคุณเองอ่ะก็มองโลกในแง่ดีคิดในแง่ดีนะคะเพราะว่าคุณก็มีความรักให้เขาอยู่ตรงนั้น แต่คนคนนี้เขาค่อนข้างที่จะหัวรั้นแล้วก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเรามองว่าเขาเนี่ยอยากจะเด็ดขาดอยากจะ ความสัมพันธ์อยากจะเด็ดขาดในความสัมพันธ์น่ะคือเหมือนกับว่าถ้าอยากเลิกก็คืออยากเลิกอยากจะ เริ่มต้นใหม่กับใครหรือว่าอยากจะเด็ดขาดไปเลยแต่เขาก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะคะเรามองว่า มันเหมือนมันมีอะไรที่เขายังไม่สามารถที่จะตัดสินใจแบบเด็ดขาดได้เนี่ย มันมีไพ่ Judgment มีไพ่ Six of Cups นะคะ มันเป็นไพ่แบบพลังงานอะไรเก่าๆอ่ะ เนี่ยมันเหมือนเขาเองเนี่ยก็ยังยังผูกพันยังยังติดกับคนเก่าๆของเขาด้วยนะ แต่ว่าคุณเองอ่ะคุณพยายามที่จะไม่ไปคิดตรงนั้นนะคะ คุณคิดไปมุ่งเรื่องงานของคุณมากกว่าเนี่ย คุณคิดในไปไปไปมุ่งเรื่องงานของคุณแบบว่าตอนนี้อาจจะมีโปรเจกต์มีอะไรใหม่ๆ คุณก็เหมือนกับปิดหูปิดตามองข้ามไปแล้วก็ไปทำงานดีกว่านะ เรื่องนี้ไม่อยากคิดนะคะ มันไม่ได้มันยังไม่ได้มีอะไรที่มันมีหลักฐานมีอะไรแบบว่าแน่นอนมาให้คุณแบบว่าฟันโชะไปหรือว่าประมาณแบบว่าตัดสินใจเด็ดขาดได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าคุณก็เองก็อาจจะไปมุ่งเรื่องของการงานเรื่องการเงินของคุณนะ ส่วนคนคนนี้เขาก็จะเหมือนเป็นคนคนนี้น่าจะมีอายุก็อ่อนกว่าคุณด้วยนะ เรามองแล้วน่าจะอ่อนกว่าคุณนิดหน่อยนะคะ ไม่ได้อ่อนเยอะ แต่ว่าก็อายุน้อยกว่า แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างเอาเรื่องพอสมควรนะ คือบทอารมณ์ดีก็ดี บทอารมณ์ไม่ดีก็มีออกอาการเหมือนกันนะ แต่คุณจะเย็นกว่าเขานะคะ อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีจิตใจดีกว่า คิดดีกว่านะ เดี๋ยวทีนี้ไปถามพลังงานนะคะ ขอถามไพ่พลังงานของพระจันทร์ดูว่าพลังงานของพระจันทร์เนี่ยมีข้อความหรือมีอะไรอยากจะบอกกับความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะ ขอดูอีกนิดนึงนะคะ ขอดูพลังงานจากพระจันทร์หน่อย หรือว่าดวงจันทร์นะ ว่าพลังงานอยากจะมาสื่ออะไรหรืออยากจะมาบอกอะไรเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ อืม take time to breathe out นะคะ มันเหมือนอึดอัดน่ะ คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างอึดอัดนะ ให้ไปแบบหายใจออกบ้างหรือว่าทำสมาธินั่งหรือคลายเครียดก็ได้นะ The end of a tough cycle approach นะคะ มันเหมือนกับว่าเรามองว่า judgment มันมานะ แล้วก็ไอ้ cycle หรือว่าไอ้วงจรอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันมันใกล้จะจบแล้ว มันใกล้จะจบแล้วนะคะ ทนอีกนิดนึงนะ แล้วก็อีกใบหนึ่งเนี่ย your dreams need a practical plan นะ ในความคิดที่คุณคิดอยากจะทำอะไร แล้วมันมันเป็นความคิดที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์คุณดีขึ้นเนี่ย เรามองว่าอยากให้ทำให้คุณน่ะทำออกมาเป็นรูปธรรมนะคะ ไม่ใช่แค่คิดอย่างเดียวนะ คือคุณอยากจะคุยอะไร อยากจะพูดอะไรกับเขา ที่เหมือนกับว่าปรับความเข้าใจกัน หรือว่าทำให้ความรักของคุณมันดีขึ้นเนี่ย อย่ามัวแต่คิดนะคะ ทำด้วยนะ เออ ไพ่อยากจะมาบอกแบบนั้นนะ แต่ว่า เรามองแล้วเนี่ยมันใกล้จะจบแล้วนะคะ มันอาจจะ judgment เนี่ยมันอาจจะกำลังมีเหตุการณ์หรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันจะคลี่คลายไปในตัวของมันเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าอาจจะไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะนะรอดูสักพักหนึ่งก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดอะไรที่มันดีๆ ที่อยากจะทำก็สามารถที่จะไปพูดหรือไปคุยกับเขาลองดูนะคะ เรามองว่ามันเหตุการณ์มันน่าจะใกล้จะดีขึ้นแล้ว อะไรที่มันไม่ดีมันอาจจะกำลังจะเคลียร์นะคะ เพราะว่า judgment มาบอกแล้วนะ โอเคสำหรับชาวราศีกันนะคะ ในคลิปนี้หรือว่าในช่วงของเดือนกันยายนก็มีประมาณเท่านี้นะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ